พระพุทธศาสนาเถรวาทประดิษฐานมั่นคงในประเทศไทยมาช้านาน มีคติความเชื่อเกี่ยวกับพระบรมสารีริกธาตุว่าเป็นเสมือนตัวแทนของพระพุทธเจ้าและพระพุทธศาสนา จึงมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมการสร้างบ้านแปลงเมือง
คือในสมัยอดีต เวลาจะสร้างบ้านแปลงเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรืองและให้มีความมั่นคง สิ่งหนึ่งที่คนยุคสมัยเก่าได้คำนึงก็คือการอัญเชิญพระพุทธเจ้า มาเป็นประมุขประธานในการสร้างบ้านแปลงเมือง ซึ่งสัญลักษณ์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือพระบรมสารีริกธาตุด้วยอาศัยพลังของพระรัตนตรัย เสมือนหนึ่งว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้มีความเจริญรุ่งเรืองตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
บริเวณชุมชนโบราณหลายแห่งในประเทศไทย มีพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุประดิษฐานอยู่ เป็นหลักฐานแสดงถึงการนับถือพุทธศาสนามาแต่โบราณ ทั้งในภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ ราชธานีทั้ง3ของประเทศ คือกรุงสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา และกรุงรัตนโกสินทร์ ต่างมีพระมหาธาตุ ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงสถาปนาเป็นศูนย์กลางของราชธานี ในศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่1ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มีข้อความตอนหนึ่งกล่าวถึงการประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ พ่อขุนรามคำแหงทรงให้ขุดพระบรมสารีริกธาตุจากสถูปเดิม แล้วก่อพระสถูปใหม่กลางเมืองศรีสัชนาลัย เมื่อปี 1830 ซึ่งน่าจะหมายถึงเจดีย์วัดช้างล้อมภายในเมืองศรีสัชนาลัย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีของราชอาณาจักรสยาม และโปรดเกล้าให้สร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นระหว่างวัดสลักกับวัดโพธารามหรือวัดพระเชตุพนในปัจจุบัน พุทธศักราช 2326 สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถโปรดให้สถาปนาพระบรมธาตุขึ้นที่วัดสลัก แล้วเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดนิพพานาราม ต่อมามีการเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดพระศรีสันเพชรดาราม และวัดมหาธาตุ จวบจนสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ต่อสร้อยพระนามเป็นวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์